นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่มือถือเสียบอุปกรณ์ ไฟตอนนี้มันติดอยู่ แล้วก็กดปิดให้เป็นสีเขียวก่อนนะครับ พอกดเป็นสีเขียวกดค้างไว้ 5 วินาทีจนไฟกระพริบ 5 วินาทีไฟกระพริบอย่างนี้ครับ ตืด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  นะเป็นจังหวะของมัน เราก็สลับหน้าจอ ต่อ Wi-Fi Wi-Fi ที่เราใช้จะต้องเป็นเวอร์ชัน 2.4 GHz ไอตัว 5 GHz ล่างใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องต่อ 2.4 ทุกเวอร์ชันนะครับ ไม่ว่าเป็นกล้องวงจรปิดอะไร แล้วก็มาที่ eWeLink eWeLink นะครับนะฮะ เราอาจจะมาที่กดเครื่องหมายบวกข้างล่าง หรือกดที่คำว่า bedroom ก็ได้นะครับ หรือที่ live room ก็ได้นะครับ เลือกเอาอันใดอันหนึ่งแล้วกดเครื่องหมายบวกข้างล่าง นะครับ <coughs> นะ เดี๋ยวอันนี้ ขอลบตัวเก่าก่อนนะครับ <coughs> คราวนี้เราก็กดเพิ่ม บรรทัดบนสุดจับคู่อย่างรวดเร็ว เพิ่ม 1 อุปกรณ์ 2 GHz แล้วก็มี Wi-Fi ด้านล่างพร้อม password ใส่ให้ถูกต้องนะครับ กดถัดไปมันก็จะเริ่มค้นหาบรรทัดแรกถ้าค้นเจอก็จบครับ ที่มันกำลังว่าค้นหาอุปกรณ์ <coughs> อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเจอแล้วอย่างเงี้ยโอกาสพลาดไม่มีละ แต่ถ้าหมุนติ้วๆบรรทัดที่1แสดงว่าเตรียมทำใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ได้เลย เช่น ไฟ บ้าน ลมสัก นะครับ แล้วก็จะเพิ่มอุปกรณ์ หรือไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไรนะครับ กดเสร็จสิ้น เพิ่มเข้าในห้อง รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวระบบมันกำลัง ประมวลผล <coughs> นะครับ พอประมวลผลสักครู่นะครับ เราก็จะมี Wi-Fi เกิดขึ้นนะครับ เข้ามาใช้งานได้นะครับ ปกติ
อ๋อเมื่อวานนี้ก็5
นะครับ
โมงเย็นมันก็ติดเนี่ย แล้ววันนี้มันไม่ดับเหรอ
วันนี้จะดับ